สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องของ Independent Life การอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้นะคะจะชวนคนที่โสดสนิทและโสดไม่สนิท หรือใครที่เพิ่งจะอกหักมาหรือว่ากำลังมองหาคู่แท้นะคะ วันนี้เราจะมาชวนกันเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่า คู่ของเราไม่เหมือนใครในโลกล่า ตามหาคู่แท้ใน แปดสิบแปด โลกธาตุนะคะ ดูแล้วอย่าอินมากนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันเลยนะคะค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านไพ่กันเลยนะคะว่า คนที่ คนที่โสดนะคะ ลักษณะเนื้อคู่ของเราจะเป็นแบบไหนยังไง ใบแรก เอาพลังงานโดยรวมตอนนี้ก่อนนะคะ ได้เป็น Nine of Swords ตอนนี้คุณถ้าเรื่องความรักคุณก็อยากได้ใครสักคนหนึ่งนะ ที่จะคอยดูแลหัวใจ The Emperor อืม ถ้าเป็นเรื่องของคนที่ยังโสดสนิทเลยนะ ก็อยากจะมีใครสักคนหนึ่งที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากพอที่จะคอยมาดูแลคุณนะคะ King of Pentacles ฐานะก็สำคัญนะคะ คุณก็เลือกคนที่มี มีหน้าที่การงานดี ฐานะดี ที่จะไม่พาให้คุณแบบต้องลำบากนะคะ อืม Ace of Wands ถ้าคุณจะเลือกใครสักคนนะคะ หนึ่งคือหน้าที่การงาน สองคือฐานะการเงินนะคะ คุณก็จะมอง มอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่นะคะ ก็คือมี ไอ คิว แล้วก็ต้องมี อี คิว ที่ดีด้วยนะคะ คุณก็จะมองคนประเภทนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ต่อไปเป็นไง <laughs> The Hermit คุณไม่ชอบคนพูดมาก อืม คือมีความ ความเป็นผู้ใหญ่ ความสุขุม ความรอบคอบ ไม่ใช่คนที่แบบช่างพูดบางทีถ้า ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ก็ไม่ชอบผู้ชายที่พูดมาก ถ้าเป็นผู้ชายก็คงไม่ชอบผู้หญิงประเภทแบบจุกจิกอะ่ะ อืม คุณจะไม่ชอบแบบนั้นนะ Six of Swords ในเวลาที่คุณเครียดเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ย ก็อยากให้เขาเป็น คือหนีร้อนมาพึ่งเย็นได้อะไรประมาณนั้น Page of Wands อืมและอันสุดท้าย Four of Swords ลักษณะของคนที่คุณคุณต้องการนะสำหรับคนที่ยังไม่มีใครเลยนะ โสดสนิทจริงๆ เวลาที่คุณไม่สบายใจเขาคนนั้นสามารถที่จะรับฟังปัญหาแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้คุณได้นะ คุณต้องการคนแบบนั้นเพราะว่า เหมือนกับอะไรอ่ะคือมาเติมเต็มซึ่งกันและกันน่ะ คุณลักษณะคนที่คุณมองนะคะสามารถที่จะ เดินเคียงข้างกันได้จับมือเดินเคียงข้างกันได้ไม่ใช่เราต้องนำหน้าเขาหรือว่าเขาต้องนำหน้าเราอย่างนี้คุณก็ไม่เอานะคะคือสามารถที่จะ เป็นแฟนเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอย่างเงี้ยก็คือ มาเติมเต็มให้ซึ่งกันและกันนะนะคะ จับเพิ่มเติมให้อืมนะ Three of Swords แล้วก็ Strength คุณกองนี้คุณเคยมีประสบการณ์อกหักมา เจ็บหนักเจ็บสาหัส จนบางที เข็ดอะเข็ดกับความรักถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งก็ กล้ากล้ากลัวๆเนอะไม่รู้ว่ามันจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยหรือเปล่าคุณก็คือประสบการณ์ที่คือทุกคนมีประสบการณ์ผิดหวังมาทั้งนั้นแหละ เพียงแต่ประสบการณ์ของคุณน่ะที่คุณเคยผ่านๆมานะ มันมันค่อนข้างจะสาหัสสำหรับคุณน่ะคุณก็เลย ถ้าจะมีความรักครั้งใหม่หรือว่ามีใครสักคนหนึ่งเนี้ย คุณต้องแบบ นานน่ะ คัดกรองนานคือเลือกแล้วเลือกอีก คนคนนี้จะเป็นลักษณะที่ว่าถ้าเมื่อใดที่คุณร้อนเป็นไฟอ่ะคนคนนี้เขาสามารถ เป็นน้ำดับไฟได้อ่ะ คุณต้องเจอคนลักษณะแบบนี้นะ ยังไงก็ขอให้คุณกองนี้โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ค่ะต่อไปนะคะก็มาถึงคนที่เลือกกองที่สองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ไพ่จะแนะนำคุณว่าอย่างไรนะคะลักษณะเนื้อคู่ลักษณะคนคนนั้น จะเป็นยังไง ใบแรก Four of Pentacles Judgment อืม Five of Swords Ace of Wands พลังงานของคุณโดยรวมๆตอนนี้นะ คุณจริงๆอ่ะคุณก็สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเองนะคือตอนเนี้ย จะมีคู่หรือไม่มีคู่ก็ตามนะคะ แม้ว่าคุณจะโสดนะ แต่คุณก็มีความสุขนะ เพราะว่าคุณสามารถดูแลตัวเองได้ พึ่งพาตัวเองได้ การเงินคุณก็โอเคอยู่นะ ไม่ใช่ว่าจะต้อง ปักกัดตีนถีบอะคือโอเคเมื่อก่อนนะอาจจะมีปัญหาภาวะการเงินนะคะสำหรับคุณ แต่ณตอนนี้ ทุกอย่างมันคลี่คลายลงแล้วนะคะ คุณสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ พึ่งพาตัวเองได้ จะมีใครหรือไม่มีใครก็ คือมีก็ดี ไม่มีก็ได้นะคะ อ่า The Hermit ตำแหน่งเดียวกันกับเมื่อคนที่เลือกกองที่หนึ่งเลยนะ Hermit ขึ้นมาเหมือนกัน คุณ ถ้าจะมีความรักครั้งใหม่หรือว่าจะมีใครสักคน The Lover ด้วย ถ้าจะมีความรักครั้งใหม่หรือว่าคุณจะมีใครสักคนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะหนึ่งคือความเป็นสภาวะความเป็นผู้ใหญ่ ความ ความเป็นผู้นำแล้วก็ความที่แบบ มีความสุขุมรอบคอบอะไม่ใช่คนที่แบบกระตกกระตากโวยวายหรืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคุณถ้าคุณจะเลือกอะคือ ไอ คิว อี คิว ก็ต้องดีด้วยนะคะเนี่ย Two of Cups คือคุณเลือก คนที่คุยกันแล้วมันจูนกันติดอะ คุณไม่ได้เลือกคนที่หน้าตาไม่ได้เลือกคนที่ อืม King of Pentacles อืม คนกองนี้นะคะโดยโดยนิสัยพื้นแท้ของคุณด้วยนะคุณเป็นคนที่ยุติธรรมด้วยนะและคุณก็เป็นคนที่ ไม่อคติกับใครง่ายๆอ่ะคือมีความ มีความยุติธรรมนะแล้ว ไพ่ออกมาดีมากทุกใบนะคะสำหรับคนกองนี้นะแล้ว Lover ดีทุกใบอ่ะ ขึ้นมาพร้อม Hermit นะ King of Pentacles ด้วยเพราะนั้นเนื้อคู่ของคุณหรือว่าคู่แท้ของคุณนะ คุยกันรู้เรื่องมีสภาวะความเป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะสูงอายุไม่ใช่เรื่องสำคัญสักเท่าไหร่คือ อายุอืม กำลังจะหมายความว่า เขามีวุฒิภาวะพออ่ะคืออายุจะมากจะน้อยกว่าคุณเนี่ยแต่ว่า เขามีความเป็นผู้ใหญ่อืม แล้วก็เป็นความรักแบบ จะว่าโรแมนติกก็ไม่เชิงนะมันจะเป็นความรักประเภทแบบ คือเหมือนเราผ่านอะไรมาเยอะอะ ดังนั้นความรักในครั้งนี้ครั้งใหม่เนี่ยนะคะ ไม่คุณก็เขานะคะ เป็นคนที่มีฐานะการเงินดีมากๆอะ เนี่ยแล้วโดยพลังงานของคุณเองด้วยนะคุณก็เป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้อยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นใครถ้าจะเข้ามาเพิ่มในชีวิตของคุณนะคะ เขาต้องเข้ามาเพื่อที่จะ มาเติมเต็มแล้วก็มาทำให้มันทุกอย่างมันดีขึ้น คนคนนั้นต้องมีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำ หน้าที่การงานดี การสื่อสารที่จูนกันติด คุยรู้เรื่องพูดรู้เรื่องไม่ใช่คนที่ไม่มีเหตุผลไม่ใช่นะคะ เพราะนั้นความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ เป็นความรักที่งดงามมากๆและ Lover ขึ้นมาด้วย เปิดไพ่เสริมให้น่ะหู ไพ่ดีทุกใบเลยอะ เป็น ไม่ว่าตอนนี้คนที่โสดนะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเจอเขาหรือยังนะคะ จะบอกว่าถ้าคุณได้เจอแล้วนะคะ ก็ให้รักษาความสัมพันธ์ไว้ให้ยืนยาวมากที่สุด เพราะว่าเป็นคู่ที่ โชคดีอะ แต่ถ้ายังไม่เจอนะคะ เขาคนนี้จะทำให้คุณอารมณ์ดีแล้วก็ คืออยู่แล้วไม่เครียดอะ perfect เลยอะ การงานก็ดี อี คิว ก็สูง เป็นความรักแท้ด้วย แล้วก็ อยู่แล้วก็เหมือน สามารถทำให้คุณยิ้มได้ สามารถทำให้คุณหัวเราะได้ เวลาที่คุณมี มีปัญหามีความเครียดเนี่ย เขาคนนี้ก็สามารถเป็นเพื่อน ร่วมทุกข์ เป็นที่ปรึกษาให้กับคุณได้ เกือบเกือบจะ perfect เลยอะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะที่ดีนะ คนเราก็มีเรื่องไม่ดีบ้างก็เป็นปกตินะคะ ถ้าคุณได้เจอแล้วนะคะ ก็ขอให้รักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ให้ยืนยาวที่สุดเลยนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะ ก็ให้ทำดีต่อกันไว้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ ค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า คู่แท้ของคุณ จะมีลักษณะเป็นแบบไหนนะคะ ดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ ไพ่ใบแรก อืม Ace of Pentacles Seven of Swords อืม Three of Wands และก็ The Hierophant ตอนนี้นะคะคุณน่ะ เรียนรู้อะไรมาประสบการณ์ชีวิตคุณเยอะนะตอนนี้ ถามว่าสำหรับคนโสดแบบโสดจริงๆอะนะคะ คุณจะมีใครหรือไม่มีใคร คุณก็สามารถที่จะอยู่ได้ เพราะ ว่า คุณ หนึ่งก็คือคุณมี มีประสบการณ์เยอะ คุณที่ผ่านๆมาน่ะ คุณเจออะไรมาเยอะแล้วคุณก็ เรียนรู้ที่จะ เติบโตอะเรียนรู้ที่จะแบบ สิ่งที่มันผิดหวังก็คือให้ให้เป็นบทเรียนที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น คุณเลือกที่จะแข็งแกร่งขึ้น ไม่ใช่เลือกที่จะจมอยู่กับอดีตไม่ใช่นะคะสำหรับคุณน่ะ พลังงานของคุณตอนนี้นะคะ นอกจากคุณได้เรียนรู้ชีวิตมากขึ้น แข็งแกร่งขึ้นแล้วคุณก็ยังหันมา รักษาศีลปฏิบัติธรรมหรือว่า เข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นนะคะ จิตใจคุณมีธรรมะมากขึ้นน่ะ จากประสบการณ์ชีวิตที่คุณผ่านๆมานะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ สิ่งที่ผ่านๆมาทำให้คุณสามารถเปลี่ยนจิตใจที่มันดีขึ้นนะนะคะ อืม Page of Wands สำหรับคนที่จะมาเป็น เนื้อคู่ของคุณนะคะสำหรับคนโสดอืม ต้องเป็นคนที่มี มีความยุติธรรม มีความ คือไม่ใช่คนที่อคติใครอะ แล้วก็ Six of Wands Ace of Cups พลังงานของคนกองนี้นะคะ ระหว่างพลังงานของคุณ แล้วก็พลังงานของเนื้อคู่ของคุณนะสำหรับคนที่ยังไม่เจอใครนะคะ โสดแบบโสดสนิทจริงๆ หรือว่าคนที่ คุยคุยกันไว้ก่อน แต่ยังยังไม่ได้ตกลงว่าจะเป็นแฟนหรือว่าแค่คบหากันเฉยๆนะคะ คนที่จะเข้ามานะคะ ข้อดีของเขาก็คือเป็นคนที่ มีความยุติธรรม ไม่ชอบการเอารัดเอาเปรียบแล้วก็ไม่เอาเปรียบใครนะคะ ไม่ว่าจะทำงานอะไรนะคะ เขาจะเป็นคน ทำเต็มที่กับงานที่เขารับผิดชอบนะ คนคนนี้ เพียงแต่ว่าเวลาที่เขามีปัญหามีความไม่สบายใจหรือว่ามีเรื่องกลุ้มใจอะไรเนี่ย คนคนนี้จะค่อนข้างที่จะ เวลาเครียดก็จะเครียดแบบ คุณต้องเป็นฝ่ายให้กำลังใจเขาอะถามว่าเขาจะให้กำลังใจคุณไหม คุณให้กำลังใจตัวเองได้อะโดยพื้นฐานนิสัยของคนที่จะเข้ามาเนี่ยนะคะ เขา เหมือนกับ อาจจะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงอะ คืออาจจะเป็นสภาวะของการที่แบบกลัวการเปลี่ยนแปลงหรือว่าพอมีอะไรที่มันปรับเปลี่ยนที่มันไม่เหมือนเดิมเขาจะเครียด หรือว่ามีปัญหาอะไรต่างๆ เขาจะเป็นคนที่เครียดง่ายนะ เดี๋ยวจะดูไพ่เสริมให้นะคะ เนี่ย Four of Swords อันนี้ขึ้นมาอีกแล้วอะ Three of Swords กับ Four of Swords คนที่จะเข้ามานะคะ เขาเคย ผิดหวังกับเรื่องความรักมาเยอะ ซะจนกลายเป็นบางทีก็กลัวความรัก กลัวความเปลี่ยนแปลง กลัวการเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนด้วย ไม่รู้ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ แต่ไม่แน่คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายไปจีบเขาก่อนนะ หรือว่าเป็นฝ่ายที่จะไป ช่วยเหลือเขาทางด้านใจอะ ปลอบใจเขาเป็นเพื่อนร่วมทุกข์หรือว่า คุณเข้าใจชีวิตเข้าใจสัจธรรมของชีวิตมีมีผิดหวังก็ต้องมีสมหวังมีสมหวังก็ต้องมีผิดหวังมีหัวเราะก็ต้องมีร้องไห้คุณเข้าใจสภาวะ ความเป็นไปของชีวิตได้มากกว่าเขาอ่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นอย่างไรนะคะแต่ว่าถ้าคุณเจอแล้วคุณรู้สึกถึงความ ความดีของเขานะคะในส่วนที่ดีเขาก็มีเยอะแล้วคุณก็เป็นฝ่ายที่จะดูแลเขาทั้งเรื่องของจิตใจนะคะก็นั่นก็ถือว่าเป็นบุญกุศลของคุณนะคะที่จะช่วยใครสักคนหนึ่งที่จิตใจเขากำลังห่อเหี่ยวอ่ะให้เขา มีแสงสว่างขึ้นมาใหม่นั่นเป็นบุญของคุณนะคะ สำหรับคนกองนี้นะคะยังไงก็ขอให้คุณโชคดีมีความสุขในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ